ถือเรือฟ้าแล้วฟ้าอยู่ครึ่งเดียว
ปกตินั่งตรงโน้นนะคะ นั่งตรงโน้นโต๊ะนั้น แต่ว่า นั่งอยากนั่งเดียวค่ะ
นี่คือโต๊ะเฮ็ดหน้าชุมหมองลบมุมเขาเปิดฝาเดี๋ยววันบ่ได้
อันนี้ที่นั่งใหม่
จางฟางแตงแตงจุ้งกุ้งคุณมาใหญ่หน่อยอยู่พูนอยู่ติดกระดานหน่อยขาวคุณอยู่แถวหน้า ดาราหน้าเวที
เด็กหนังเล็กหนังห้องเด้อค่ะเล็กเล็กเด็กหลังห้อง
เอาขึ้นใหญ่เธอมานี่
ปูว่าได้ย้ายปูย้ายตัวปูเอง
โอ้เนี่ย กูก็สงสัยอยู่
ไม่มีใครย้าย ไม่มีใครย้ายปูได้
กูก็สงสัยอยู่เอ้าคือโผล่หัวมันนี้แต่ก่อนมันอยู่หุ่นไหม มันอยู่มุมสุดหุ่นมันก็ใหญ่ว่าพี่เต้นเอาคือเขียดนี่กูว่าอยู่คู่คือสิใหญ่ซื้อมาผู้เดียวอีนั่นคืออยู่ผู้เดียว
นั่งใหญ่นั่งใหญ่ตัวนั่งเอง ปูหนหวยตอนนั่งคู่กันกับคนน่ะปูหนหนหวยแทงมากลางของกินพื้นที่ปู
เอ้ ยบรเลย โกบร นี่ที่ไม่ใหญ่หน่อยตัวโปรดค่ะไม่ใหญ่กัน
นั่งเดียวๆมันค่อยสำบายค่ะบ่ต้องไปนั่งหารโต๊ะกับไผ
แบบว่าเขาเป็นเด็กดีคู่จะมาอยู่หน้าห้อง
เอ้ยเลือกบ่ได้ซื้อดอกเจ้าอยากนั่งหลังห้องก็สิตายนี่
แบบว่าหาว่างก็บ่ได้แบบว่าอาปากกว้างก็บ่ได้แบบว่าจะได้ก็บ่ได้โตอยู่โตแรกก็แต่
ขยับโต๊ะแห้งก็บ่ได้
โตแล้วถามว่าคู่พร้อมเนี่ยเดี๋ยวนี้ตามเลย เอาเริ่มต้นวันจันทร์
เดี๋ยวก็ได้ปิดแล้ว
ไปแม่ยายกาแฟไปส่งทำไม
วันศุกร์ก็ปิดแล้วปิดโรงเรียนแล้วสำบายแล้วเนาะ
วันศุกร์กันแล้วแล้ว มื้อนี้ก็เลิกบ่ายโมงก็แม่ปูก็สิฟ้าว
จะทำอะไรก็ทำไปเถอะได้ค่าตั๋วเครื่องบินแล้ว
ตีนปิ้นไปฮับปุ๊บปั๊บแล้วก็ พาไปหาหมอวันนี้ปุ๊บปั๊บมีนัดตรวจสุขภาพประจำ
ทำอะไรก็ทำไปเถอะเราจะรับอะไรรับไปไกลเท่านั้นแหละ
เพราะว่า จะครบ2 ปีแล้วก็ต้องไปตรวจสุขภาพค่ะ
บ่เสือบ่เสือ
ตรวจแขวตรวจหยังมานำ
คอยเป็นเด็กหน่อยเรียนที่ดีเลยเนี่ยมาหากวนหมู
มาอีกแล้วมาอีกบ่ เดี๋ยวก็จะมีแฟนคลับถามมาว่าอันนี้มันคลิปอันแม่ปูหรือคลิปแม่ยายน้อยตอบ
คลิปไม่ใหญ่หน่อยเพราะว่ามันอ้าปากสาก็เลยงับของมันแทน ไปต้มกาแฟกัน
ได้ คำตอบแล้วแม่นบ่ค่ะว่าเพราะหยัง <laughs> คลิปผู้ใด
มันอ้าปากสาเลยงับของมัน มากินกาแฟบ่ย่ายนี่
แล้วสิเริ่มนั่งถามหมู่กันหมู่ว่าท่านได้ซุ่มนั่นที่มารถเมล์บ่ทันได้มาซุ่มมันมารถส่วนโตก็มาฮอดนั่งโซเลกันก่อน
ไปต้มน้ำไปต้มน้ำตั้งไป
เดี๋ยวถึกใส่ละไปต้มน้ำก่อนมาที่นี่
อันนี้เอากาแฟอะไรอยู่หันตึ้ง เอามาให้นั่นเลย
อัน บอกเราไปเฮ็ดเราก็บ่ไปเฮ็ดเราก็ใส่เฮานี่ล่ะไป นี่ก็จะล็อกเกอร์นะคะล็อกเกอร์ไม่น้อยเบอร์20ไปสิไปซื้อตีเป็นหวยกับไปซื้อนะคะ เฮ้ยคนละนะ เอ๊ะ แก้วน้ำ แก้วเบอร์3แยกกัน กาแฟอยู่นี่ แม่ปู่บ่มีล็อกเกอร์ของเขานะคะอาศัยอัน ไทบ้านไม่เพราะว่าขี้เกียจขน ลงไปข้างล่างนะคะ ข้างล่างก็จะเป็น ห้องครัวให้สำหรับมากินข้าวเป็นห้องอาหาร สำหรับกินข้าวหรือ อุ่นอาหาร เฮ้ย ต้มน้ำกัน พ่อใหญ่นึงเรามานั่งกินกาแฟก่อนล่ะ เราเป็นคนขับรถหรือว่าทำ ทุกอย่าง ที่นี่ มันก็จะมี timer ให้ ขันทาค่ะค่อยลงมาก่อน ตรงนี้ก็จะ อันนี้ห้องใต้ดิน ห้องใต้ดิน อันนี้ก็จะเป็นห้องพยาบาล เนี่ย ห้องพยาบาลเปิดการเปิดไฟ อันสำหรับพวกรู้สึกบ่สบายเมื่อยก็มานอนพักนี่รู้สึกอาการบ่ดี นอนซุ่มขี้คร้านก็มาแอบนอนเว้นก็มี